ขอวิดีโอด้วยนะครับ
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมพงศักดิ์ จันทปีประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้เราได้มารับเรื่องร้องเรียนนะครับจากพี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทาง พี่น้องตัวแทนภาคประชาชนนะครับได้นำเสนอเรื่องของประเด็นที่มายื่นเรื่องร้องเรียนในวันนี้นะครับเดี๋ยวขอให้สรุปสั้นๆนะครับและเดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวผมจะให้ทางสสในพื้นที่นะครับได้นำเสนอในภาพรวมขอเชิญครับ
ครับก็ปัญหาที่เรามาร้องเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือมีกรณีที่จะออกโฉนดในทะเลครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่ ห่างฝั่งออกจากชายฝั่งไปประมาณ1 กิโลเมตร ก็คือจะมีทั้ง กลุ่มทุนกลุ่มนักการเมืองนะครับที่เขาร่วมมือกันเพื่อจะออกโฉนดในทะเล ซึ่งปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่การทำประมงชายฝั่งของชาวบ้าน ในละแวกจังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพมหานครและสมุทรสาคร เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่ชาวบ้านทุกคนสามารถจับสัตว์น้ำร่วมกันได้ แต่วันหนึ่งนะครับ ก็มีกลุ่มทุนกลุ่มนี้ครับ ที่เขามีเอกสารสิทธิ์ที่ถือเอาไว้ แล้วก็มีกลุ่มนักการเมืองเข้ามาสนับสนุน เพื่อที่จะมาออกโฉนด ในทะเล บริเวณบ้านขุนสมุทรจีน แล้วก็ตอนนี้ที่หาข้อมูลมาก็คือจะมีเพิ่มไปที่บางขุนเทียน แล้วก็ฉะเชิงเทราคาดว่าน่าจะมีการทำเพื่อรองรับการโปรเจกต์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ แต่ที่สำคัญคือ กฎหมายของเราครับมันไม่สามารถที่จะออกโฉนดในทะเลได้ แต่กลุ่มเนี้ยเขาสามารถที่ยืนยันว่าเขาจะออกโฉนดให้ได้ในทะเลบริเวณบ้านขุนสมุทรจีน ครับ
แสงพันธ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 7 จังหวัดสมุทรปราการนะครับพรรคประชาชนนะครับวันนี้ก็ต้อง รับปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องนะครับในเขตพื้นที่ของผมเองนะครับในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ก็ในพื้นที่ในส่วนของ ขุนสมุทรจีนนะครับหลายท่านน่าจะพอรู้จักและบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักดีก็เป็นพื้นที่ที่มีการถูกน้ำลุกล้ำนะครับท่วมเป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ประชาชนได้ตั้งข้อสังเกตนะครับในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับทั้งที่น้ำมันได้ท่วมแต่ณวันหนึ่งนะครับอยู่ดีก็มีข่าวนะครับว่าจะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งมีนายทุนกลุ่มหนึ่งนะครับจะมาออกสิทธิ์นะครับออกสิทธิ์เป็นหน้าโฉนดประชาชนก็ได้ตั้งคำถามว่าสิทธิ์ตรงนี้มันออกโฉนดได้หรือไม่อาจจะออกมาโดยมิชอบหรือเปล่าโดยผ่านกลไก ได้ความร่วมมือจากหน่วยงานนะครับของภาครัฐหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เลยตั้งข้อเป็นข้อสังเกตนะครับอยากจะให้มีการตรวจสอบนะครับว่า สิ่งที่มันจะออกขึ้นมานะครับมันถูกต้องหรือไม่นะครับประชาชนวงกว้างในพื้นที่ของขุนสมุทรจีนจะได้รับความเดือดร้อนนะครับรวมถึงพื้นที่ข้างเคียงด้วยบางขุนเทียนนะครับแล้วก็อันนี้ก็ต้องฝากนะครับยื่นหนังสือนะครับไปถึงประธานกรรมาธิการที่ดินและสิ่งแวดล้อมนะครับให้ดำเนินการต่อจากนี้ด้วยนะครับของผมก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับตั้งข้อสังเกตนี้นะครับอย่างให้ตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนเพราะพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จะได้คำตอบที่ตรงไปตรงมานะครับ
ขออนุญาตเรียนทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในนามของคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราก็จะอาศัยอำนาจหน้าที่นะครับตามรัฐธรรมนูญซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าเรามีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบ และมีอำนาจในการศึกษาหาข้อมูลนะครับซึ่งในกรณีนี้ เป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วนะครับว่าการออกโฉนดในบริเวณที่ เป็นทะเลนะฮะมันไม่สามารถดำเนินการได้แต่ เราก็คงต้องมาศึกษารายละเอียดก่อนนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร อาจจะมี โฉนดซึ่งออกมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วก็ได้แต่อย่างไรก็ตาม นะครับทางคณะกรรมาธิการคงอาจจะต้องเชิญทางผู้ร้องเชิญท่านสส และก็เชิญทาง หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ข้อมูลเพื่อทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้มั่นใจได้นะครับว่าเราจะทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เพื่อที่จะเร่งนำข้อเท็จจริง มาให้กับทางพี่น้องภาคประชาชนทุกคนนะครับ